นะครับ คือ มันถึงเขาถึงได้ลำดับที่ 5 แต่ถ้าเมืองไทยคะแนนน้อยเนี่ยอยู่ที่ลำดับที่ 102 นะครับ จากกลุ่มประเทศทั้งหมด 177 ประเทศ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเราอยู่กับกลุ่มไหนก็แถบอินโด แถบฟิลิปปินส์นะครับ นะอยู่ใกล้เคียงกับฟิลิปปินส์เลย 30 ลำดับที่ 35 กับลำดับที่เอ้ยโทษคะแนนที่ 35 กับคะแนนที่ 36 นะครับ กลุ่มไหนแล้วประเทศไหนที่มีคอร์รัปชันสูงสุดก็แน่นอนครับ ก็ในกลุ่มของเราก็จะมี Cambodia แล้วก็ที่พม่า นะครับคอร์รัปชันนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับ รัฐบาล แต่เมื่อกี้ผมพูดถึงในเรื่องของแรงงาน นะครับ เราก็ต้องไป trade off กันดู ถ้าเราสามารถ control ในเรื่องของคอร์รัปชันได้ แรงงานเขามีคุณภาพและมีฝีมือ และมีความ ฉลาดในเรื่องของการทำงานนะครับ ในเรื่องของอีกตัวหนึ่งซึ่งเราดูในเรื่องของการที่จะไปลงทุนนั้นเนี่ยก็คือในเรื่องของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าตัวเลขยิ่งสูงยิ่งไม่ดีนะครับ นี่ก็คือสูงไปไม่ดี ประเทศที่ยังมีป่าไม้อยู่ก็ไม่ว่าจะเป็นพม่าหรือว่าลาว ถ้าสังเกตเห็นได้ ถ้าใครมาจากนั่งเครื่องบินบ่อยๆนะครับ สังเกตดูได้ ถ้าเขียวๆนั้นเนี่ยก็ผ่านแถบอ่าวมอตมะใช่ไหมครับปึ๊บ แล้วก็จะเห็นของพม่าที่ยังมีทัศนียภาพที่ยังมีป่าไม้อยู่เยอะ พอข้ามฝั่งมาแถบเมืองกาญจน์ปุ๊บเราก็จะเห็นความแตกต่าง อันนี้ก็ยังเป็นจริงอยู่นะครับ ก็ลองสังเกตดูได้ ตอนที่ลดระดับเครื่องบินประมาณครึ่งชั่วโมงก่อน landing นะครับ ก็จะเห็น ต่อมานะครับ เรามาดูในเรื่องของการทำ SWOT สักเล็กน้อยนะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้ดูและให้เห็นทำความเข้าใจ โดยสรุปนะครับ เพราะว่าเวลาก็คงมีจำกัดนะครับ ผมคงไม่ลงทุนไม่ใช่ลงในรายละเอียดแต่ละประเทศ แต่เอาแบบหัวใจหลักๆ แล้วกันว่าของทาง Cambodia นั้นเนี่ยทางด้านกัมพูชานั้นเนี่ย จุดแข็งของเขานั้นเนี่ยก็ยังพบว่าในเรื่องของ ทรัพย์สินสินทรัพย์ ทรัพยากรของเขานั้นเนี่ยในทะเล แล้วก็บนดินป่าไม้นั้นเนี่ยยังมีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าเราก็ยังของปตทถ้าใครจะมาอยู่จากทางนี้ก็จะเห็นว่า เขาก็ยังมีแหล่งก๊าซธรรมชาติอยู่ แล้วก็แหล่งน้ำมันอยู่ นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ labor cost อย่างที่ ในตัวเลขที่ให้ไป ค่าแรงยังถูกอยู่นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม weakness เขาก็มีอย่างที่เมื่อกี้ ได้เห็นไปแล้วก็คือในเรื่องของการ corruption นะครับ ก็ยังมีอยู่ แล้วก็ในเรื่องของ infrastructure ก็คือระบบ ขนส่งคมนาคมก็ยังต้องได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าถ้าใครใช้เส้นทางตอนนั้นนะครับที่มีวิกฤตครั้งหนึ่งผมจำปีไม่ได้ที่ปิดสนามบินสุวรรณภูมิครับ แล้วที่ทาง นักธุรกิจจะต้องข้ามฝั่งไป แล้วก็ไปขึ้นเครื่องบินนะครับ ที่พนมเปญอย่างเงี้ยก็ยังพบว่าในเรื่องของทาง ถนนนั้นเนี่ยยังไม่ดีนะครับ แล้วก็ความปลอดภัยก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ส่วนในเรื่องของ skill labor จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ มันสามารถคือเราสามารถที่จะพัฒนาได้ แต่ถ้าเอามาแบบสดๆ เหมือนอย่างที่ผมไปรับที่ด่านมาอย่างเงี้ยนะครับด่านที่อรัญแล้วก็ โรงเกลืออย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ รับเข้ามาตอนนี้มีคนเขมรทำงานอยู่กับทางโรงงานผมนั้นเนี่ย400 คน ถ้าถามว่าในเรื่องของ ฝีมือทักษะแรงงานนั้นเนี่ยผมยังเทใจให้กับทางพม่าอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้รับอะไรสินบนจากทางพม่านะครับ แต่คือถ้าแบบเทใจให้ณตอนนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของ คุณภาพในเรื่องของความบริษัทเนี่ยผมยังให้คะแนนไปที่ทางพม่า แต่ถ้าใครมีเขมรแล้วพบว่าให้ดีจริงก็ไม่เป็นไรครับ แต่ละคนอาจจะมีคนไม่เท่ากัน คือความสามารถไม่เท่ากัน แต่ผมที่ทำงานกับผมเนี่ยผมยัง 700 คนของพม่ากับ 400 คนของเขมรผมยังมั่นใจว่า คุณภาพแล้วก็ในเรื่องของ ทางด้าน loyalty หรือว่าความ จงรักภักดีกับองค์กรเนี่ยน่าจะไปทางพม่ามากกว่านะครับ แต่ไม่ใช่หมายความว่าเขมรไม่ดีนะครับ หมายความว่า ถ้าเปรียบเทียบกันเหมือนทำ benchmark ตอนนี้เราเทใจไปทางนั้นก่อน อาจจะได้ 5เขมรอาจจะได้ 3.5 อะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่ไม่ใช่ไม่ดีนะเพราะ แต่ละคน หรือว่า ก็จะมีความแตกต่างไม่เท่ากันนะครับ ของลาวนี่ไม่ต้องพูดถึงอะไรมาก จุดแข็งของเขาคือถ้าไม่มีแม่น้ำโขงเนี่ยเสร็จเลย ใครเถียงผมบ้าง เพราะว่าตอนนี้รายได้หลักของเขาเนี่ย คือไฟฟ้าที่มาหาประเทศไทยนะครับ ลองไปดูรายได้หลักของ GDP ของเขาได้ เขาไม่ต้องขายอะไรฮะขายไฟฟ้าให้กับเราจบ นะไม่ต้องพูดอย่างอื่น labor cost ถูกก็จริงแต่มันไม่มี เราเคยมีคนลาวทำงานกับเรา2คน แต่ก็ไปแล้วนะครับ ทั้งที่เป็นภาษาที่เราคุ้นเคยมาก แต่ก็ เราตอนนี้เราถึงจะต้องไปฝึกภาษาพม่ากันดีกว่านะครับ ใช่เมงกลาบาครับ ต่อมานะครับ weakness ก็คงเหมือนกัน ถ้าใครใช้เส้นทาง R3 แล้วลองไปสำรวจนะครับ เส้นทาง R3 ดูแล้วก็ 3A ด้วยนะครับ ที่ขึ้นไปทางจีนใต้แล้วผ่านลาวเนี่ย ก็พบว่าในเรื่องของ infrastructure ยังต้องรับการปรับปรุงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากไทยไปที่ลาว นะจากลาวไปจีนนะเนี่ยจีนเขาจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ พม่านะครับ ยังมีโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามเขตปกครองของชนกลุ่มน้อย ตอบได้เลยว่าแหล่งแร่แหล่งทรัพยากรอยู่ตามตะเข็บชายแดนของเรา อยู่แล้วจะอยู่ภายใต้การปกครองของชนกลุ่มน้อย ซึ่งตรงนี้ยังรักษาได้ดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นยังมีอยู่นะครับ ยากครับที่จะ เข้าไปหรือว่ายากที่จะเอามานะครับ เพราะฉะนั้นยังอยู่แต่ไม่สามารถที่จะเอามาได้นะได้บางส่วนเท่านั้นนะครับ สำหรับใน weakness นะครับก็คือในเรื่องของ skill labor นะฮะแต่ก็ในเรื่องของ infrastructure ไม่ว่าจะเป็นที่ทเวนะครับหรือ The Y เนี่ยครับทวายของเราเนี่ยนะครับ ก็สังเกตเห็นว่า infrastructure นั้นเนี่ยต้องทำเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนน ท่าเรือ สนามบินอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ทันสมัยเท่าที่ควรนะครับก็คงต้องได้รับการพัฒนาต่อไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามญี่ปุ่นก็ ที่ท่าเรือที่ทางญี่ปุ่นเข้าไปลงทุนแล้วก็ให้การสนับสนุนก็เตลาวาใช่ไหมครับ ที่อยู่แถวย่างกุ้งนะครับก็น่าจะเป็นท่าเรือที่สามารถที่จะขนส่ง อีกท่าเรือหนึ่งในอนาคตได้ในอนาคตนะครับสำหรับที่พม่า เวียดนามเป็นประเทศที่เขาเรียกว่าน้องใหม่ไฟแรง แล้วแรงจริงๆเหตุผลก็เพราะว่ารถติดมากจริงๆจากที่ผม เข้าไปครั้งแรกเมื่อ10 ปีที่แล้วตอนช่วงที่ปรับเปลี่ยนผู้ถือหุ้นของโรงงานที่เวียดนามนะครับตอนนี้เราถือหุ้น 100% แล้วมีผู้บริหารจากไทยไปนะครับ ก็พบว่าเวียดนามปรับเปลี่ยนได้เร็วมาก ท่าเรือ ดีขึ้นถนนดีขึ้นเฉพาะในเมืองเท่านั้นที่รถติดเหมือนเดิมแล้วมากขึ้นเรื่อยๆต้องมีคอมฟอร์ต100กับแพมเพิร์สนะครับอย่าลืม ขอเตือนไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ไหวจริงๆอันที่3ก็คือในเรื่องของ นิคมของเขาเนี่ยมากขึ้นถ้าใครได้มีโอกาสไปเวียดนามนะครับก็จะสังเกตสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็เนื่องจากที่ว่าเขาเป็นการปกครองแบบสังคมนิยมเพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนอะไรก็เหมือนจีนเพราะฉะนั้นซ้ายหันขวาหันเร็วมาก นะครับแต่สิ่งที่เวียดนามยังขาดอยู่ณปัจจุบันนี้ก็คือในเรื่องของ การเสถียรภาพของไฟฟ้าเหตุผล ก็เพราะว่าโตเร็วเกินไฟฟ้าตามไม่ทัน นะอันนี้ก็ต้องเป็นจุดหนึ่งซึ่งเราจะต้อง คล้ายๆ คิดไว้นะว่าทุกอย่างเขาเรียกว่าไม่มีอะไร perfect ใน หรือว่าไม่มีกลีบกุหลาบอะไรที่ให้เด็ดดมหอมได้อยู่ทุกวันมันต้องมีจุดอ่อนก็คือในเรื่องของไฟฟ้า นะครับแล้วก็ถนนเขามีถนนเส้นเดียววิ่งจากเหนือไปใต้วิ่งด้วยความเร็ว40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยถามว่าทำไมผมถึงพอรู้เรื่องบ้างนะครับก็เพราะว่าก็มีเคยสำรวจตรงนี้ไปเมื่อ2 ปีที่แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่า เรามีโรงงานอยู่ที่โคราช เรามีแหล่งอีกตัวหนึ่งก็คือโรงงานอยู่ที่โฮจิมินห์ เราจะเคลื่อนอย่างไรเพราะตอนนี้เคลื่อนไปเคลื่อนมาโดยใช้คอนเทนเนอร์ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยสะดวก ใช่ไหมเราก็พยายามคิดว่าเอ้ยจากโคราชปุ๊บตัดเข้า เนี่ยนี่เลยเข้ามุกดาหารข้ามไปสวรรณเขตแล้วยิงเข้าลาวเบาตบด้วยเวปุ๊บแล้วลงไปที่โฮจิมินห์ก็พบว่าแบบเดิมดีที่สุดครับ <laughs> อย่าไปทำแบบผมรู้สึกว่ามันเหนื่อยนะเพราะว่าเราก็คิดเหมือนกันว่าการเคลื่อนที่แม่พิมพ์ ขนย้ายแม่พิมพ์การเคลื่อนย้ายของเขาเรียกว่าวัสดุที่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยมันน่าจะถูกกว่าโอ้แต่นั่งคิดไปคิดมาแล้วกว่าจะ ความเสี่ยงก็เยอะเพราะว่าเดี๋ยวให้ดูภาพนะครับอย่าเพิ่งโม้เยอะเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ฟิลิปปินส์กับอินโดเนี่ย ฟิลิปปินส์เราไม่ต้องมองเลยสำหรับผมไม่ต้องมองเรื่องของการลงทุนเหตุ